ค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งการสนับสนุนคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ตรงจุดกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่กันเลยทีเดียวนะคะพาไปดูในช่วงนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงของเทศกาลปีใหม่กระเช้าของขวัญปีใหม่เนี่ยทุกคนเนี่ยก็อาจจะต้องมีการวางแผนกันแล้วว่าจะซื้ออะไรดีวันนี้ค่ะทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้นำทีมนะคะออกลงพื้นที่ตรวจร้านค้าที่ จำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคค่ะ วันนี้ค่ะนายธีรุตสุภาวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจกระเช้าปีใหม่ร้านจำหน่ายดอกไม้เพลิงในพื้นที่ของจังหวัดยะลาจำนวน8ร้านด้วยกันนอกจากนี้ก็ได้กำชับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคขณะที่บรรยากาศภายในร้านค่ะก็มีประชาชนให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้าประเภทกระเช้าของขวัญกันอย่างหนาแน่น สำหรับหลักเกณฑ์และแนวทางในการจัดจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่นั้นกระเช้าของขวัญค่ะอย่างเช่นประเภทอาหารบรรจุสินค้าจะต้องมีระยะเวลาก่อนหมดอายุอย่างน้อย6เดือนฉลากอาหารเนี่ยจะต้องมีอย.รับรองแล้วก็มีรายละเอียดวันหมดอายุของสินค้าทุกชนิดบนกระเช้านอกจากนี้จะต้องมีสัญลักษณ์ของห้างและสถานประกอบการบนกระเช้าด้วยแสดงวันที่รับเปลี่ยนคืนหากผู้บริโภคไม่พอใจสินค้าหรือว่าคุณภาพของสินค้าค่ะ ในส่วนของกระเช้าประเภทผักผลไม้หรือว่าสินค้าสดใหม่เนี่ยจะต้องมีความสดและก็ใหม่แสดงวันเดือนปีที่บรรจุลงกระเช้าและจะรอจำหน่ายไม่เกิน3วันด้วยกันขณะที่กระเช้าสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นหรือว่าสินค้าโอท็อปค่ะจะต้องมีรายละเอียดสินค้าแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนคืนได้ก่อนวันหมดอายุของสินค้าที่มีอายุสั้นที่สุดภายในกระเช้า ส่วนกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะกรณีที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยห้ามวางจำหน่ายหน้าร้านโดยเด็ดขาดทั้งนี้หากตรวจพบว่าร้านค้าไหนไม่ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดก็จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับและเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคและประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยนั่นเองรวมไปถึงค่ะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเล่นพลุประทัดและก็ดอกไม้เพลิงในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยค่ะ